ในเรื่องนะคะ ทุกคนที่อยู่ในลานปู่ปาริจิตนะคะ ทุกคนที่อยู่ในลานปู่ปาริจิตนะ ถามว่าทุกคนเวลาเวลาเดินทางมาจากกกอกเดี๋ยวจะเดินทางมาเลย เริ่มสร้างเลยแล้วกันนะตั้งแต่เริ่มสร้างมาเลยนะทุกคนตั้งแต่เริ่มตอนตอนตอนเริ่มสร้างมา YouTube เข้ามาแล้ว YouTube เข้ามาแล้ว ตอนเริ่มสร้างนะเราไม่รู้หรอกว่าคนเยอะ คนมันเยอะตอนนั้นน่ะ คนมันเยอะ เราไม่รู้หรอกว่าใครรักเราจริงไม่รักเราจริง ใครทุ่มเทกับปู่ปริจิตจริง หรือไม่ทุ่มเทกับปู่ปริจิตจริง เพราะช่วงนั้นเนี่ยยอดวิวเยอะ ยอดวิวเยอะ แต่ละคนแต่ละช่อง ก็เร่งทำแต่คลิป ช่วงนั้นน่ะ ทุกคนก็จะมีคลิปนะทำงานทำคลิปก็เต็มที่ทำงานก็เต็มที่ เต็มที่ของแต่ละคนเนี่ย อย่ามองอย่าใช้ตัวเองมอง ต้องใช้คนอื่นมอง อันนี้คือเรื่องจริงนะ คนเราเนี่ยมักถ้าถ้าให้เรามองตัวเองเนี่ย เราก็จะบอกว่าตัวเองทำเต็มที่ทำหนักกว่าเพื่อนทำไม่หยุดไม่หย่อนทำแบบสุดๆ นี่คือตัวเรามองตัวเราเอง แต่ถ้าเราให้คนอื่นเขามอง เขาก็จะมองไปหลายรูปแบบได้ คือเขาจะไม่มองเข้าข้างตัวเรา เพราะฉะนั้นเวลาทำอะไรเนี่ย อย่ามองแค่ว่าตัวเองหนักหนาสาหัสสากันตัวเองเต็มที่ตัวเองหนักกว่าเพื่อนหรืออะไรประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นเพื่อนก็มีสิทธิ์คิดเหมือนเราได้
มันจะมีมนุษย์จำนวนหนึ่งที่ไม่ทำเหี้ยอะไรนอกจากผลิตคำดูถูกคนอื่นนะครับ เพราะว่ามันมีมนุษย์จำนวนไม่น้อย รู้สึกว่าตัวเองสูงส่ง เวลาพูดจาด้อยค่าคนอื่นนะครับ และเมื่อเรามองไปยังมนุษย์คนนั้นพบว่ามึงก็ไม่ได้ดีเด่เลย แต่วิธีการก็คือว่าแทนที่มึงจะทำตัวเองให้สูงขึ้น มึงใช้วิธีการกดคนอื่นให้ต่ำลง ด้วยคำพูดด้วยการกระทำ
มีสองคลิปนะคะ วันนี้สองคลิป เอ่อ เป็นคลิปที่ดีนะ วันนี้เป็นสองคลิปที่ป้าถือว่าเป็นคลิปที่ดีนะ คลิปแรกมันเป็นความ เป็นความ เป็นคลิปที่ดีในความรู้สึกของเรานะ ในเรื่องของ เอ่อ การให้นะคะ คลิปที่สองก็ดีอีกค่ะ คลิปที่สองก็ดีอีกนะ ป้าคิดว่านะ ก็คือดียังไงนะเวลามีอะไรปั๊บ เวลามัน มันชัดเจนเนี่ย มันต้อง มันต้องพูดให้ชัดเจน มันจะได้แบบ เคลียร์เคลียร์ไปไวๆนะ ถ้าเราไม่ให้มันชัดเจนมันก็จะเป็นมะลุงตุงนางมะลังตุงนิงไป พูดพูดแล้วมันก็จบ ถ้าถ้าเราทำไม่ถูก ถ้าเราทำไม่ถูกเราพูดจบ คนก็ด่าจบคนก็ชมจบอะไรประมาณเนี้ยนะก็จบไปทีเดียวไปเลย ดีกว่าไม่ให้มันชัดเจนแล้วมัน ไปพูดต่อๆกันแล้วมันรู้สึกว่าไม่จบไม่สิ้น มันก็ไม่ได้ยากเลย อย่างเช่นถามนะบางคนถามป้า ลุงกับป้าเป็นยังไงบ้างทะเลาะกันทุกวัน ป้าก็ตอบแบบนี้นะ ไม่ได้บอกว่ารักกันทุกวันนะบอกทะเลาะกันทุกวัน แต่ก็รักกันทุกวัน ก็อย่างเงี้ยแหละ พอเราตอบไปอย่างเงี้ยเราตอบแบบ จากทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นน่ะมันจะได้ไม่มีเอ่อใครเอาไปปฏิปต่อให้มันวุ่นวาย ถ้าไม่อยากให้เรื่องมันยาวสาวไปยืดนะ ถ้าไม่อยากให้เรื่องมันยาวสาวไปยืดก็ไม่ยากเลยก็แค่พูดออกมา ก็ไม่มีใครไปต่ออะไรมากแล้ว นะทุกคน เอ่อ เราจะถึงไหนแล้ว แมนแมน อืม ที่ป้าพูดที่ป้าพูดคลิปที่คลิปที่สองเนี่ยนะคะทุกคน มันเป็นแรงเป็นแรงรำคาญสำหรับป้า <laughs> เพราะคลิปที่สองนะเออคือมันรู้สึกว่า อะไรกันนักกันหนาเนี่ยทำไมถึงไม่ได้ประมาณเนี้ยนะแล้วก็เลยก็เลยทำคลิปขึ้นมาคนนึงยกให้คนนึงไม่เอา คนนึงยกให้คนนึงไม่เอานะคะทุกคน เออแล้วคิดดูว่าป้าจะปวดหัวขนาดไหน ก็ตัดสินใจให้เลย ประมาณนั่นแหละตามที่บอกในตามที่บอกในคลิปแหละ ไม่ต้องไม่ต้องโยนกันไปโยนกันมาหรอก แบ่งครึ่งเลยจบ ประเด็น อืม แล้วก็เอ่อในเรื่อง ในเรื่องที่ว่า เอางี้ไหนก็พูดแล้ว ในเรื่องนะคะ ทุกคนที่อยู่ในลานปู่ปริจิตรนะคะ ทุกคนที่อยู่ในลานปู่ปริจิตรนะ ถามว่าทุกคนเวลาเวลา เดินทางมา จากกกอก เดี๋ยวจะเดินทางมาเลย เริ่มสร้างเลยแล้วกันนะ ตั้งแต่เริ่มสร้างมาเลยนะทุกคนตั้งแต่ เริ่มตอนตอนตอนเริ่มสร้างมา YouTube เข้ามาแล้ว YouTube เข้ามาแล้วตอนเริ่มสร้างนะ เราไม่รู้หรอกว่าคนเยอะ คนมันเยอะตอนนั้นน่ะคนมันเยอะ เราไม่รู้หรอกว่าใครรักเราจริงไม่รักเราจริงใครทุ่มเทกับปู่ปริจิตรจริงหรือไม่ทุ่มเทกับปู่ปริจิตรจริง เพราะช่วงนั้นเนี่ยยอดวิวเยอะ ยอดวิวเยอะ แต่ละคนแต่ละช่อง ก็เร่งทำแต่คลิป ช่วงนั้นน่ะ ทุกคนก็จะมีคลิป นะ ทำงาน ทำคลิปก็เต็มที่ ทำงานก็เต็มที่ เต็มที่ของแต่ละคนเนี่ย อย่ามองอย่าใช้ตัวเองมอง ต้องใช้คนอื่นมอง อันนี้คือเรื่องจริงนะ คนเราเนี่ยมักถ้าถ้าให้เรามองตัวเองเนี่ยเราก็จะบอกว่าตัวเองทำเต็มที่ ทำหนักกว่าเพื่อน ทำไม่หยุดไม่หย่อนทำแบบสุดๆนี่คือ ตัวเรามองตัวเราเอง แต่ถ้าเรา ให้คนอื่นเขามอง เขาก็จะมองไปหลายรูปแบบได้ คือเขาจะไม่มองเข้าข้างตัวเรา เพราะฉะนั้นเวลาทำอะไรเนี่ย อย่ามองแค่ว่า ตัวเองหนักหนาสาหัสสากรรจ์ตัวเองเต็มที่ตัวเอง หนักกว่าเพื่อนหรืออะไรประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นเพื่อนก็มีสิทธิ์คิดเหมือนเราได้ ยุงยุงยุง ใช่ไหม ตบยุง <laughs> ยุงเข้าห้อง ใช่ไหม คือคือตัวเราเนี่ยคิดแบบนี้ได้คนอื่นก็ต้องคิดเหมือนเราได้เหมือนกันเขาก็คิดว่าเขาก็ทำเต็มที่เหมือนกัน เขาก็เหนื่อยเหมือนกัน ที่ป้าพูดเนี่ย นะคะเวลาเราทำอะไรบางทีเรามองแค่ตัวเราเองเนี่ยมันไม่เพียงพอหรอก มันต้องให้คนอื่นช่วยมอง ไปไหนแล้วยุงเนี่ย มาขัดจังหวะเลยเวลาพูด ยกให้วัดเลยป้า โย ยกให้ตอนนี้เขาก็ ยิ้มไม่มุ่ยแล้ว เราสู้มาขนาดนี้แล้วตอนนั้นยกให้วัด ไว้เขามายกเอาก็ไม่ไม่มีค่ารถยกค่าอะไรเขาก็ไม่มาเอา ให้ใครมาก็ไม่มาเอา นี่ไง ไม่อยู่บนหัว อืม พอตอนมันเสร็จเรียบร้อยสวยงามแล้วก็จะยกให้คนอื่นเขายกไปทำไมล่ะเราลำบากลำบนสู้มาขนาดนี้แล้ว พูดถึงพูดถึง อืมพูดถึงว่า นี่แน่ นี่แน่ ไปไหนแล้ว ไม่ได้คุยแล้ววันเนี้ย ตบยุงแล้ววันเนี้ยเนี่ยตัวเดียวนี่ ว่าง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 อยู่เนี่ย ถ้าไม่ตบมันก็จะกัดเรา ไปไหนมา พอไม่พูดแล้วก็ไม่บินมาไอพอเราพูดก็มาอยู่จะหางตาเรานี่แหละ อืม โคตรโพ่แล้ว ป้าใจร้ายว่าสันว่าโย่ ยุงเนี่ยถ้าปล่อยมันไว้มากัดเรานะทุกคนมันกินเลือดเรานะ อืมมันมาทำร้ายเราเราก็จะปล่อยมันไว้ทำไมล่ะเนี่ย ตบมันหลดแล้วเนี่ยมันนั่งมันนั่งหนีไว้คือยังไงตัวเนี่ยบ่เห็นแล้วมันจะไปกัดน้ำมนต์แล้วเหรอลูก เออทะเลาะกับยุง <laughs> ก็อยากจะบอกนะอยากจะบอกว่า อ่าให้มองรวมๆนะนะสำหรับการที่เรา ร่วมกันนะคะ เดินทางมาพร้อมกับปู่ปริจิตร นาคราช อยากให้เรา คิด รวม ว่าทุกคน เหนื่อยเหมือนกันทุกคน ทุกคนเต็มที่ กับการย้ายองค์ปู่ทุกคน เต็มร้อยกันทุกคน ถ้าคิดดี ความคิดก็จะออกมาแนวนี้ว่า เราก็เหนื่อย เพื่อนเราก็เหนื่อย เหมือนกัน คนที่ช่วยกัน ก็เหนื่อยเหมือนกันทุกคน คิดรวมเพราะเราไม่ได้อยู่คนเดียว นะ ก็ไม่อยากจะพูดอะไรมาก อยากจะบอกว่า ทุกคนแม้จะออกไป หรือว่ายังอยู่ ตั้งแต่ย้ายปู่มา ในส่วนของเรื่องปู่ปริจิตร ทุกคนเต็มที่ ในเรื่องทำคลิป แต่ละคนก็เต็มที่ ในเรื่องรายได้ แต่ละคนก็เต็มที่ เต็มที่ที่นี้หมายถึงว่าเต็มที่ในพละกำลังที่ตัวเองมีอยู่ นะทุกคน เออ วันนี้ก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากเพราะพรุ่งนี้หวยออก <laughs> นะพรุ่งนี้หวยออกไม่อยากจะบ่นอะไรมากเขาบอกว่าถ้าใกล้วันหวยออกนี่ห้ามบ่นนะ เอออย่าจมอย่าจมอ่ะนะ แต่อยากจะบอกให้เข้าใจว่า เราเดินมาด้วยกันเนี่ยข้อขัดแย้งมันมีนะแต่เราก็สามารถที่จะแก้ไขได้ด้วยการพูดความจริงซึ่งต่อหน้ากันนี่แหละนะถกเถียงกันแก้ปัญหากันนั้นทุกอย่างมันก็จะผ่านไปได้ โดยที่ไม่มีอะไรตะกิดตะขวงใจกันเอาความจริงมาคุยกันมาพูดกันแค่แค่นั้นเอง คนเราผัวเมียผัวเมียอย่างลุงกับป้าเนี่ยทะเลาะกันทะเลาะกันบ่อยนะทะเลาะกันทุกวัน จริงๆ พอหันหลังให้ปั๊บ สัก นิดนึง พอมันนิ่งมาอะไรแล้วก็ มาคุยกัน ปัญหาที่เราไม่เข้าใจกันก็มาถกเถียงกัน พอถกเถียงกันปั๊บก็ได้ข้อตกลง ได้ข้อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ได้ไขข้อสงสัยซึ่งกันและกัน